สกินดา
ถึงแล้ว
ตุ๊บ
มีกิ่งสายไฟค่อนข้างเยอะครับ ว้านี่ทางรถพ่วงวิ่งนะเนี่ย
รถพ่วงหัวลากนั่นไง ที่ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ใจเย็นพี่ รถพ่วงมันต่ำไงไปได้อยู่
สวนได้ไหมสวนไม่ได้
ถึงที่หมาย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
มอไซค์ยังลำบาก
เออไป
ใจเย็นนะลูกพี่ ลูกพี่อย่าเพิ่งหนีนะ ใจเย็นๆ ตรงนี้เพิ่งตัดเองเนาะ ดูว่า ข้าวปีนี้ข้าวโตช้าอยู่ ช้าไหมช้าเนาะ
อ่า
มัวจะเจอฝนมัวจะเจอน้ำ
น้ำมันมาก่อน
อู้ อย่าไปเสียวรูดไปเลย
โชคแตกอีกเรียบร้อย
โดนรถอีก
ตรงนี้ป่าปาล์ม
กิ่งปาล์มผมไม่กลัว ผมกลัวกิ่งมะม่วงกิ่งใหญ่
น่าจะมีรถดำหลายคันอยู่มั้ง ระดับเท่าแก่แล้ว
เออ อันนี้มันเป็นเพื่อนในเฟซพี่เหมือนกัน
ระวัง
คนเนี้ย
สายไฟไหมนี่ ไม่โดนหรอก
ดูเลยเด้อ
มีการถามด้วยว่าผมจะมีโอกาสเกษียณไหมครับ ยังมี
ยังไงดู โอ้มอไซค์นี่ตกใจเลยโอ้ย มาแต่ใสวะ FC นี่เขายิ้มให้อ่ะ
เอฟลี
KFC
จานเรา หลับจนตื่นแล้วครับ ตามหาฝัน
โอ้ยเจ้าของไปใส่แล้วบัดนี้
เจ้าของอย่าเพิ่งหนี
โอ้ย
เดี๋ยวไปเจอสี่แยกนี่ทำยังไงเนี่ย
วันนิ้วสูงเงิน
ผลเขาเคลียร์ไปหมดแล้วพี่เขาจะออกไมโครเขาต้องเคลียร์ไปหมดแล้ว
จริงไหมนั่นโดนไหม
ไม่ ไปเลย เลยว่างว่าง
ซ่อนอยู่แถวไหนวะ สำนัก
ถ้าได้S700แท่นเตี้ยมาเนาะ รูดเลย ไอ้รถพ่ออ่ะ ขับสบายเลยหล่อเลย
รีสอร์ท
นี่บอกรีสอร์ทอู้ อยู่ในดบเกิน โอ้
ธรรมชาติจริงๆ
รีสอร์ท
ไปไปไปรถ โอ้ ทางเป็นมิตรเลยไป นู่นไงใจ
ยังถึงแล้วมั้ง ไม่แน่
โอ้ผ่านเลยพี่ ไปต่อแล้วยัง
ไปต่อ <laughs> ยังไม่ถึง เสียใจด้วย
ได้สนั่นเดี๋ยว โอ้
เริ่มหมู่บ้านแล้วน่าจะใกล้ๆนี่แหละพี่ อาหารสด ครัวคำเมือง
โอ้ร้านอาหารเรามาอยู่แค่ปลาย
เอาบรรยากาศ100 ล้านพี่
อยู่โน่น
บรรยากาศหลายพันล้าน
ทุ่งนา
รู้สึกว่าจะเป็นธรรมชาติมากเลย
ตรงนี้ไม่ได้ทำนาเลยเนาะ
เขาปลูกหญ้า
หญ้าอะไรนะหญ้าเฟยวะว่าหญ้าเนเปีย
ไอ้หญ้าไอ้นั่นอะไว้ตัดให้วัว
เนเปีย
ดูแต่สายไฟดีๆกิ่งไม้อย่างนี้มองไม่เห็น
เห็นอีกทีพี่ขาดแล้ว
อีกทีถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้ว โอ้ โอ้ อีกค่อนข้างน่าจะไกลเลยแหละนะครับ แต่ก็ใกล้แล้ว ใจเย็นลูกพี่กิ่งไม้ใจเย็น เนี่ยนะเนี่ยอ้อยโอ้สวนเขาทำไมมันสะอาดแท้เนาะ
เขาปลูกอ้อยอย่างนี้เลยอ่ะ แบบเป็นมัดเป็นมัดเลยอ่ะ
เนาะ
ไม่ต้องว่าไป <laughs> ตัดแบบไหนเลยอ่ะนี่แยกไปเลยอ่ะ
สะอาดเลยเนาะ
เออ
ไม่มีงูไม่มีอะไรหรอกเนี่ย โอ้ กรีดยางไงนี่ <laughs> น้ำท่วม
รองเท้า
รองเท้าบูท
ใส่เท้าเดิน
น่าจะใกล้แล้วหรือเปล่า นี่เหรอมั้ง เฮ้ยถึงแล้ว
ก็เลี้ยวหรือเปล่า
พี่ระวังมีหลุมแบบปุ๊บลงไป เนี่ยถ้าเจอซอยอย่างนี้เข้าได้ไหมเนี่ย
ได้
ใช่ไหม อือซอย
ต้องโยก
มันจะยากอยู่นะ
ปวดเยี่ยว
ตื่นเต้นเหรอเฮ้ย
ไม่ปวดเยี่ยว
ไหน เมื่อกี้ตรงแถวนี้แหละ
อย่าบอกนะว่าแคบนะ
ได้ ใช่จริงๆด้วย
รู้ได้ไง
นี่บ้านกีนี่ไงรถดำ ลงตรงนี้แหละ แถวนี้เขาเล่นรถอย่างนี้แหละ
เขาไม่กล้าเล่น
เราโซ่แล้วไง
ไป ถึงที่หมาย อย่างปลอดภัย เอามือไหนจับดีเนาะ
โอ้โหไปชูก็ใจหาที่จอดด้วย แบบลูก
แล้วตรงนี้ไหนเดี๋ยวเขาเข้าไป ลงตรงนี้เหรอพี่
เหยียบเบรกไหม
เดี๋ยวก่อน
กว่าจะถึง
ลงได้อยู่ตรงนี้เลย
ถึงแล้วครับ โซ่ไม่หย่อนเลย อันนี้หย่อนครับ
ได้แล้วเนี่ย
เราอยู่ข้างหลังมั้ง
บ้านอะไร
นี่บ้านอะไรเนี่ยฟอง บ้านอะไรนะพี่ บ้านกอง
กอไก่อ่ะกอไก่
กอ บ้านกอ ไม่ไกลนะ
เดินไปดู ที่บ้านก่อน
นี่ไปออกถนนใหญ่เหรอพี่ หรือว่าต้องกลับทางเดิม
มันจะไปมันติดงานศพมันไปไม่ได้ตอนแรกว่าจะให้มาก็ฝั่งนู้นแหละ
อ๋อครับ ไปทางนี้แหละเนาะ
ว่าจะไปฝั่งนู้นประมาณกิโลกว่า
ครับ
มีตรงแยกตรงนี้แล้วกลับ งั้น ลงเสร็จก็ไปดูแยกรับรถได้
ครับ อันนี้มันรัดหรือว่าตึงนี่ ตึงหรือว่าคลาย เอาเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้มันคลายก่อน
ไม่มีครับ โอเคครับ
โอ้น่าจะเล็ก
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ